สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับมาพบกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับ กับเหรียญรุ่นจักรพรรดิครับ ปี 2565 นะครับ รุ่นนี้นี่โอ้โหตอนออกมานี่ร้อนแรงเลยนะครับ ตอนนั้นที่เปิดจองเนี่ยรุ่นละ 250 บาทนะครับโอ้โหการันตีเนื้อเงิน4เหรียญใน1ลังนะรูปแบบเหรียญน่ะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ พิมพ์ครึ่งองค์แต่พิเศษนี่ครับ ปกติเห็นช้าง3เสียนใช่ไหมแต่นี่เป็นหัวช้าง2เสียนนะครับ นี่ครับโอ้โหในตาหลวงพ่อชัดข้างบนเป็นพระพุทธนะครับ นี่ด้านหลังเป็นอะไร ด้านหลังเป็นอะไรโอ้โหนี่ครับด้านหลังเป็นงูกินหางหรือบ่วงนาคบาทใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โหนี่ครับกล่องรุ่นเนื้อเป็นอย่างนี้นะนี่ครับ โอ้ติดใบรายการชัดเจนนะครับอันนี้เป็นเนื้อ นี่ครับตอกทอทหารหยดน้ำทองทิพซาตินครับ โอ้โหตอกชื่อรุ่นว่าจักรพรรดิถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยนะมีจุดไข่ปลาโดยรอบเหรียญนี้รุ่นนี้ผมก็ไม่ค่อยได้พบเห็นเหมือนกันนะครับรุ่นเนี้ย นะครับโอ้โหหลายท่านเก็บเรียบเหมือนกันนะรุ่นเนี้ย นะครับนี่โอ้โหทองทิพซาตินก็สวยนะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่าง ประมาณ 4-5 เหรียญครับนี่อันนี้เป็นเนื้อ black rhodium นะครับ black rhodium อันนี้ black rhodium black rhodium ตอกอะไรไหมขอดูนะครับ black rhodium ข้างหลังไม่ตอกตอกเลขนะ มีตอกเลข ไม่มีอะไรพิเศษไหมดูเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งดูกันนะ มันก็มีอะไรพิเศษเดี๋ยว เฮ้ย มีเส้นเกษา เอาเรื่องแล้วเฮ้ย ผมนึกว่ามีเศษอะไรโอ้มีเส้นเกษาหลวงพ่อครับ โอ้โหว่าแล้ว option ทำไมตอนนั้นออกมาร้อนแรงอย่างนี้ เนื้อ black rhodium นะนี่ครับด้านหน้าครับ โอ้โหด้านหลังเป็นเส้นเกษาหลวงพ่อพัดครับเอาเรื่องกระเบื้องล้าวเลยทีนี้ เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วมีอะไรพิเศษอีกไหมดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอันนี้น่าจะเป็น 2K ใช่ไหมครับ black 2K เนาะแต่เป็นเหมือนกับงานประกบเลยเอ้ยไม่ใช่ black 2K แล้วงานประกบแล้วพี่เอ้ย เฮ้ยโอ้โหเนื้อแปลกๆเยอะ อันนี้เดี๋ยวผมขอดูหน่อย หมายเลข4ตัวเดียว เป็นงานหน้ากากนะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นมหาชนวนมวลสาร หน้ากากอะไรสัตตะหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหใครรู้บอกทีนะ สวยเลยนะครับว่าแล้วรุ่นนี้ทำได้สวยมากเลยเอาแล้วไงมีรุ่นไหนอีกมีเนื้ออะไรอีก นี่อันนี้เนื้อสัตตะนี่อันนี้เนื้อสัตตะครับ นี่สัตตะตอกอะไรไหม ตอกเนื้อตรงไหนหาดูก่อน โอ้โหนี่ไงโอ้โห ถือว่าสวยนะครับ สุดท้ายที่มีตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นเนื้อโอ้โหเนื้ออะไรเนี่ย อันนี้เนื้อทองทิพย์หรือเปล่าอ้าวไม่ใช่อีกเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์ครับ หมายเลข72นี่ทองแดงตอกดอเด็ก แต่เนื้ออื่นไม่เห็นตอกอ่ะ ผมต้องไปหาดูอีกทีนะเนี่ย เนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์ครับลงยาพื้นแดงขอบเขียว มีเนื้อไหนอีกไหม ไม่มีแล้วโอ้โห ถือว่าสวยเลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมบูชาเลยนะโอ้โหนี่สุดๆตรงมีมวลสารหลวงพ่อนี่แหละ นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ